อ่าแล้วกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักจากทางบ้านอีกสักครั้งหนึ่งด้วยนะวันนี้แอมโซตึงกลับมากันอีกแล้วนะวันนี้กลับมาเกมต้นไม้แห่งโชคลาภนะฮะต้นไม้ของพ่อนะคนดูนะต้นไม้ของพ่อดูที่จะให้ลาภพี่ตึงได้เท่าไหร่กันเชียวเติมน้ำเลย อือหือ อ่าชุ่มคอจริงๆเลยคนดู ชุ่มคอจริงๆเลยเออสวยงามครับผม สวยงามครับผมคนดู คนดูสวยงามสวยงามมากๆครับผมตอนนี้ยี่สิบห้าบาทลั่นรอบแรกไปแล้วนะ ยังไงยังไงเออเหอเออเหอเออเหอเปิดโบไหลรัวๆแล้วเป็นไหลออกไม่ใช่ไหลเข้านะฮะตอนนี้อุ้ย bet บาทหนึ่งใครเขาเล่นกันเขาเล่น bet สามนู่นสามสิบหมุนด้วยอ่ามีเงินสามร้อยเล่น bet สามได้สามสิบหมุนนะอ่า ดูซิจะลั่นทุ่งให้ไหม ต้นไม้ของพ่ออย่าลบหลู่อย่าลบหลู่บอกเลยว่าจะกำไรแบบถอนรากถอนโคนนะฮะวันนี้นะจะกำไรแบบถอนรากถอนโคนเลยนะฮะคนดู เออ เออยังไงสี่บาทเอามาทำไมก่อนไอ้หนุ่ม เฮ้ยทำเกินเกินไปหรือเปล่า ทำกันเกินไปหรือเปล่าอือหือสามสิบหมุนไม่ได้อะไรขึ้นมาเลยก็ดูตอนนี้ ลั่นลั่นหน่อยลั่นลั่นซื้อฟีเจอร์อะไรล่ะจะมาซื้อฟีเจอร์เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นๆก่อน bet ห้าก็ได้มั้งห้าสิบหมุนไป อ่ะเมื่อกี้มันเสียรอบนี้ต้องได้ดิวะไอ้หนุ่มเออยี่สิบสี่สวยงามผมมายี่สิบเก้า ไม่ต่อไม่ต่ออ่าเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะคุณดูตอนนี้นะ มาขอลั่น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  ยังไงฮะตอนนี้ขอแบบบึ้มบึ้ม ขอแบบบึ้มบึ้มอย่างนี้แหละไอ้หนุ่มเมกะออกแล้ว เมกะออกแล้วนะฮะคุณดู เมกะออกแล้วนะฮะคุณดู สวยครับผมสวยครับผมวายมารัวๆเออได้อยู่เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง bet ห้านี่มัน bet ห้าโคตรตึงโคตรอันตรายมาว่ะหกร้อยแล้วตอนนี้หกร้อยนะ หกร้อยแล้วนะเอ้ยหกร้อยแล้วนะขอเข้าฟรีหนักๆได้ไหม ไป ซื้อดีไหม ซื้อดีไหม ไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดี bet สิบไปก่อนแล้วกัน bet สิบก่อนแล้วกัน bet สิบก่อนแล้วกัน แต่กดมือนะ bet สิบต้องกดมือ เออเฮ้ย เอ้ยตกใจนะว่าโบนัสเข้าเมื่อกี้ อ่า อ่า bet สิบสวยอ่า bet สิบ bet สิบ bet สิบนะสวยงาม สวยไอ้เหี้ยเอ้ยมา มันมา มันมาครับผมต้นไม้ของพ่อต้นไม้ของพ่อทำงานมาอยู่ที่ว่าจะได้คูณเท่าไหร่นะคุณบู อือคูณมา สวยงามครับทองมาแต่อันแรกเลยนะตอนนี้ ทองมาอันที่สองไหมยังไม่มา ทองมาที่สามด้วยไหมอ่าซองแดงมาอีกสองไหลตึงๆครับไหลตึงๆนี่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  มามาซองแดงอีกซองหนึ่งไป ซองแดงซองหนึ่งตึงๆไปอ่าซองทองทำงานทุกรอบที่หมุนนะ เอ้ยคูณห้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ธรรมดานะรอบนี้ผมว่าตึงอยู่นะซองแดงมาอีก อีกสักซองดิให้มันรวมเป็นซองทองหน่อยได้ไหม ซองแดงอีกสักซอง เอ้ยมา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 คูณหนึ่งน้อยไปนิดนึงนะฮะคุณดูนะ อืมนึกว่าจะซองทองเข้านะเมื่อกี้นะ เฮ้ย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  เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่หมดก็ไม่เป็นไร เออสวยงามนี่ไงรวมเป็นซองทองเรียบร้อยรวมเป็นซองทองเรียบร้อย ตรงนี้แหละบวกเข้าไปอีก อืมอยากได้ซองทองสักสิบซองอะได้ไหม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  ซองทองรัวๆได้ไหมได้ไหมได้ไหม เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่าหมดแค่นี้นะไม่เอานะมันยังไม่ถึงคูณสามสิบเลยคุณดู เออ โอ้ยใจจะวายเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบแล้วนึกว่าจะเจ๊งซะแล้วนะเมื่อกี้ อ่าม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 าเรื่อยๆอยู่มาเรื่อยๆอยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ตอนนี้ซองเริ่มน้อยแล้วนะ เลทเกมไปมันจะไม่ได้นะ อืมอืม ซองหน่อยไหมซองทองเพิ่มอีกหน่อยไหม เฮ้ยซองทองเพิ่มอีกหน่อยไหมซองทองเพิ่มอีกหน่อยไหม มันยังไม่เยอะเลยซองทองเพิ่มอีกหน่อยไหม โอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วโอ้โห หมดแล้วเท่าไหร่เนี่ย อ่าสองร้อยเก้าสิบสองเท่าก็เอาอยู่สองพันเก้าอยู่คนดูทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป ก็สามพันห้าอยู่นะตอนนี้นะจากสามร้อยนะอืม ตึงอยู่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 คนดู ยังไงยังไงยังไงฮะไหลยาวๆเบ็ดสิบอะไรล่ะเบ็ดห้าสิบเลยละกันคนดู เบ็ดห้าสิบไปเลยละกันคนดู เออ เออ ยังไง ผมว่าผมว่าดวงผมมาผมว่าดวงผมมาแต่จะมาแค่ไหนก็ดูอีกทีแล้วกัน อืมขอตึงๆขอตึงๆยังไงครับเนี่ยยังไงครับเนี่ย อืม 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 มา เจ็ดร้อย นี่ไง เก้าร้อย พัน พันสองแล้ว ต่อเนื่องไปอีก โอ้โห ไหลนอกก็ได้ ไหลในก็ดี ได้ทุกอย่างครับ ตอนนี้บอกเลยว่าตึงๆได้ทุกอย่างครับ แอมโซตึงได้ทุกตึงอะตอนนี้ มาครับ มาครับ ตึงทุกเกมครับ ตอนนี้ตึงทุกเกม เออ เออ ตึงทุกเกมนะ บอกเลยว่าตึงทุกเกม อืม อืม ยังไงฮะ ยังไงฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะ พันสองอะ เฮ้ย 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 เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า ผมว่าเบ็ดละร้อยไปเลยละกัน คุณดูเบ็ดละร้อยแปดสิบหมุนไปเลยละกัน คลิปนี้อยากเป็นคลิปสั้นๆ พอ เออ ก็มาดิฮะ ก็มาดิฮะ เมื่อกี้เกือบสามร้อยเท่ารอบนี้ผมว่ามีห้าร้อยอัพอะ มีห้าร้อยอัพมาตอนนี้ เออ มีห้าร้อยอัพแน่นอน ยังไง เอ้ย ยังไง ยังไง โอ้โห น้อยจัด น้อยจัด เอ้ย ซองทองมาหน่อย ซองทองมาหน่อย อือหือ ตึงๆครับ ตึงๆ ตึงตึง ตึงตึงครับ อือหือ อือหือ เอ้ย ตึงไปเป้า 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 โอ้โห เอาดี เอาดี ยังไม่ถึงยี่สิบเลยมั้งเนี่ย โอ้โห สามสิบ อืม อ่ะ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 ก็ไม่แย่ ก็ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่ ถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ เออ ไหลนอก ไหลนอกก็ได้ แตกในไม่เข้าไหลนอกเอาดี แตกในไม่เข้าก็ไหลนอกเอาดี คุณดู ตึงไม่ตึงคุณก็ดูกันเองละกัน ดูกันเองละกัน ดูกันเองละกันไปสองร้อยไปเลยคนดู ตึงๆฮะ ตึงๆ อื้อหือ ขอส่งท้ายสวยๆหน่อยได้ไหม นะ นี่เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะ จะครบสิบนาทีแล้วเดี๋ยวคลิปยาวเกิน เอ้ยเกิน ยังไง ยังไง ต้นไม้ โอ้โห ต้นไม้ของพ่อ ต้นไม้ของพ่อ นี่ไง สมบัติพ่ออย่ามาล้อเล่น สมบัติพ่ออย่าล้อเล่น เป็นไง เป็นไง ดอกนี้หมื่นเจ็ดดอกเดียวรวยครับผม เออ โอเค โอเค คลิปนี้ก็น่าจะไว้ประมาณนี้ละกันคุณดู อยากดูเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์นะว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ